มาจะไหนมาไหนบ้างเนี่ยอยากอยากกุ้งเต้น
บ่เต้นแล้ว
นี่แหละกุ้ง
ได้ล่ะ
อันนี้ก่อยกุ้งกินเดี๋ยว
กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งบ่เต้น
กุ้งบางแง่แล้วกุ้งตัวนั้น
บ่เต้นแล้ว
กุ้งบ่เต้นซ้ำ
ไปใส่แล้วไปอาบน้ำอยู่
เอาเบาอีก มากินข้าวนำกันเด้อ
ครับผม
อันนี้แกง
มีหลายเมนูอยู่ไหน
อันนี้แกงขีด
อันนี้ก็มีเด้อันเบา
แกงขี้
แกง
อีกนั่นแหละ
เออ อันนี้ยังแซ่บเลยเนี่ย
โอ้ย
แกงขี้
เบาอีก
อันนี้แซ่บ
เหล็ก
ป๊าดนี่แหละของแท้นี่มาตรฐานเลยวะเล่งใส่ตัวนี้ดอกรอตัวนั้นดีกว่า
อันเมื่อเช้านี่เป็นอย่างแก่ในคลิปที่ไงกรุ๊ปน่ะ
มาเด้อ
อันนี้เอียงเกาะ
ฮะ รถออกมาแม่เขาเมาเมาอย่างไรบุ
ที่แบบว่า ดีที่สุดเขาเอิ้นเอียงเกาะออเดิร์ฟ
คนหักเลยบุหัก ไปเบิดเลยบุเอาขึ้นไหมบุ้มเข้าไป มันจะโง่ออกมาขึ้นบัดจะไปใส่กับรถเขาสวนมาเสียยาพัทยา
ที่
เจ้า
เออ
บีอันเบิ่งตั้งหลายแท้บ่เข้าใจว่ามันคือไงกรุ๊ปซะเด้
มัน
ไป
หักเลี้ยวบัดนี้มวยแก้มหมู่ผู้ใดไอ้กันใช้แซงไปอีกสิเซ่ไปใส่เขาเจ้าอีก
อืม
เขาเลยประกาศแซงก็เลยชะลอเบิ่งไปเรื่อยๆ
ปลาร้าทอดโอ้ยไม่หน่อย
แดก
ปลาร้า
บ่แม่นคันเอาคันเขาตัดหน้าพี่เอกคือสิบ่แม่นดอกซะดอก
อืม
แดกปลาร้านี่ล่ะ
เขาเจ้าเลี้ยวนะหักเลี้ยวเบามาไล่ขึ้น
แปลก
อืม
ปลาร้ารอด
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เนี่ย
ออเดิร์ฟ
โอ้ยหอมแม่งเอาปลาแห้ง
ปลาร้าทอด
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวช็อต
ปลาแห้งเผา
อืม
มาเลยมาเลย
เย้
เย้ เอารถลำโพงตัวเนี่ย
เอ้าโอ้ยผมแมน
โอ้ย ตัวเจ้ากัน
โอ้ยหาตัวคน
อันนั้นเราลำโพงมันก็เลียนไปจนว่า
รถลำโพงเจ อุ้ยหอมแล้ว
สบายจี
หอมแล้ว
มาพร้อมกันเด้อ
นี่แบบนี้กินได้เลยอ่อนๆนี่
หอม
อันนี้คือแกง
เพื่อ
แล้ว
บัก
ที่มาคนนะตัวคน
อันนี้คือแกงบักอีหุ่มนะคะ
งานรถลำโพง
บางอีหุ่ม
แกงบักอีหุ่มใส่ปลาแห้งนะคะ
สวายสวายจี
ฮะ
ปลาสวาย
ปลาสวายโอ้ยพระเอกเจ้าสิบหังมันเนี่ยบอก
อ่อนกินได้เบิดเลยตัวนี้
อ๋อ
นี่หน่วยอ่อนๆ
อ่อนอ่อนอ่อนจะเสียกินได้เลย
เสียบอีหลีการันตี
แต่ว่าอันอันเมื่อก่อนน่ะมันยังแก่ๆแน่นอน
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มีปลาสลิดพร้อมด้วยจ้ะ
แล้วก็ทำไมจะปีเขาเนี่ย
ปลาสลิดบ้างไหน
โอ้โห
บาง
ปลาสลิดบ่อใด
มื้อนี้เขาอยู่ใส่เกาะ
มันนี้เขาอยู่
นั่งโกอยู่
บางแก้ว
มันนี้อารัน
สาแก้ว
ให้อยู่สาแก้ว
สลิดบางแก้ว
แกงอีก
ปลาสลิดบางแก้วไม่บิ
บางสาแก้วอรัญญาประเทศ
ก้อยกุ้งแล้วไปแล้ว ก้อยกุ้ง
บุรี
อะไร โอ้ยหาส่วนไปเลยเลยทีนี้โอ้
อรัญญประเทศบุรี
อะไรเนี่ยประเทศบุรี
เบ้าเอกรัตนบุรีดิ
เออมันคือบุหรี่บุหรี่แล้วตรงนี้
อรัญญประเทศบุรี สาแก้วบุรี
เอาน้องบัวลำพูบุรี
เออบอกอยากมีบุรีน้ำเขา
อย่าจะมาอย่า อย่าจะมาอยากแต่นามสกุลน้ำว่า
โอ้
อุดรราชธานี
บุรี
บุรี ขอนแก่น
บุรี
บุรี
บุรี เออ
บอกอยู่นี่รัตนบุรีเป็นแต่เมียหลายให้
ว้า
อุ๊ย
นามสกุลนามสกุลหลายบ่บ่
กบุรีเนาะ
บ่หลายดอกแต่ว่าเสียดูดู
นาน
บ่ได้มื้อนั้นได้ยินว่าอัน
นาน
เลาย่างไปทางในป่า
ก็เกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อเอกเสียตลอดเลย
มีคนมาบอกเนาะ
ไปเรียนใหม่แล้ว
ผู้ใดฮึ
เกิดอะไรขึ้นทำไม
ไปเรียนใหม่สู้มือปานนั้นเดี๋ยวเผาทานขายเป็นสอบแล้ว
เกิดอะไรขึ้นทำไมเบาเอกรัตนบุรีเสียตลอดเลย
ฮอดเพลงเจ้าของฮอดบ่เห็นเขาว่า
แม่นบ่แม่
แต่ว่ามาแต่หาโมงแรงหมู่เด้
คุณน่ะ
อืม
อืม
มาแต่หาโมงแรง
มีด
มาแต่หาเดี๋ยว
เบิ่งเชฟกระทะฮ่าง
มาแต่หามองแรงรถจอดอยู่แต่ว่าคนเสีย
พูละพูละพูละ
เออเห็นตลอด
เออ เห็นแต่รถคนเสีย
มีดมีดแบบเชฟกระทะฮ่างเลยเด้จ้ะพี่เอก
เออ ทุบทุบพร้อมบ่
ตู้ละกัน
อืม
ผู้นั่งผู้นั่งทากินศูนย์บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สเบิดเปลี่ยนแก๊สก่อน
เจ็ดเมือง
อ้าวแก๊สก็ได้แก๊สก็บ่ให้ความร่วมมือว่านี่โอ้ย
เชฟแก๊สเบิด
เจ็บเกตห่าง
เชฟแก๊สห่างเชฟแก๊สเบิดบ่มันเชฟแก๊สห่าง
แก๊สอันนี้ซื้อมาได้ชัยภูมิบ่ได้เลยจ้ะมาไกลเด้อน่ะ
ปาด
แม่ไก่แห้ง
import มาจากชัยภูมิ
อิมพอร์ตมาจากชัยภูมิอยากได้บ่แมนย้อนได้ย้อนอยากได้เป็นหยังหูบอ
เตา
เออ
เมื่อไหร่ไปกินจิ้มจุ่ม
เออ
แล้วเห็นเอ็ดจังซี่
โอ้
กินจิ้มจุ่มอยู่หนองหาน
ไปนั่งหาร้านเขาเปิด โอ้ยบักโดด
เออ
เตา เตาอันนี้ซื้อมาแต่เมืองเลยบ่มันบอกที่เขาไปซื้อน่ะ
แมน
ไปตามหาจนมาแปด
ตอนตอนนี้อยู่ขอนแก่นภูเวียง
ก็สิได้
ผู้เวียงผู้เวียง
อ๋อ
ภูเวียงภูเวียง
ที่เราไปพักกับอาลี
แม่น
ไปหลังก่อน
แม่นแม่นจ้ะ
กระตานี่มันแต่น้องค่ายเขาจำได้
เอออ้า
ก็ตามมาแต่หน้องคาย
มาแต่หลายจังหวัดหลายหม่องหลายบอนแท้
หมออยู่ใส่วะ
เอาน้ำไหมในมีน้ำบ่
หมออยู่ไหน
น้ำเปล่า
หม้อก็อยู่หม้องเดียวกันก็ไปซื้อเตาแก๊สล่ะแม่นบ่
เอาแบบโบเย็นก็ได้นะใส่อีกแก้
หนึ่งแพ็ค
กับข้าว
ใส่ปลาร้าลงไป
เป็นกำลังใจให้ทีมงานคอนวอยนะคะ
มาแล้วบ่รถอันนั้นเฮา
เบาอีกต้องมากินน้ำกันเด้
แสดงว่ามาแล้วเด้อน่ะเนาะ
รถอันอิหยังก่อรถ
น่าจะมาแล้ว
อ่าเบาเรียนเด้มีเมนู
นั่งร้าน
มาแล้ว
หลายเด้
เป็นกำลังใจให้
แมันบ่จ้ะ
น่าจะมาแล้วค่ะแมวน่ะมาแล้วมาแล้ว
ทีมงานคอนวอยด้วยค่ะพี่น้อง
ส่งกำลังใจให้ทีมงานค่ะ รถมาถึงแล้ว
ขโมยหมดแล้ว
เสร็จจากนี้แล้วเพิ่นก็สิรวมพลช่วยกันทุกคน
กันตั้งอีหลีกับข้าวเดียวนั่นล่ะสองสามชั่วโมงข้าวเดียว
จ้าช่วยกันทุกคนทุกทุกแผนกช่วยกันค่ะ
ทีมเวทีเขาเจ้าเก่งอยู่แล้วตั้ง
ก็หนึ่งร้อยบาท
เอาเหรอ ก็สิมานั่งทางอย่างหุ้มน้ำพออีกนั่นน่ะเนาะ
ต้องถือถ้วยถ่ายนี่สิคือเชฟกระทะฮ่างกว่า
ก็ถือถ้วยถ่าย
ถือถ้วยถ่าย
อืมเดือดแล้วหอมแล้ว
แล้วก็ตบมือน้ำตบมือน้ำตบมือน้ำ
ปัดมีแต่เสียบของเราได้เห็ดอัวรั่วอยู่
เอ
นี
อ่
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ตบมือตบมือตบมือ ตบมือก่อนตบมือก่อนโอเคเออ
เอ้ยนี่
เดี๋ยวมันก็จะสูง
ตบมือน้ำตบมือน้ำตบมือน้ำเออ
เออ ไปเราเย็น กาคักๆถือจอกคักๆพ่อปฏิเจิดหมอปึ้มไปทั้งหลังเนี่ยแบบพ่อแหลมเนี่ย
มันให้มันสุกก่อนให้มันสุกก่อน
อืม
นี่
แม่ใส่จีจีเพิ่นได้นี่
ฮะอันไหนรถอันบ่มันรถให้รถนี่ก็ยังขั้นนี่เป็นหยังหนูเสียวหยังโอ้ยลูกจอดได้เดี๋ยวเพิ่นก็ถอยเข้ามาดอกเอาก็จอดบ่พอสามนาทีดอก เดี๋ยวเพิ่นก็ถอยเข้ามารถรีบรถพอบนั่น
สวัสดีจ้า
พี่บ่าวไม่ยัง
สวัสดีค่ะ
นี่แหละแก้มบักอีโฮมจ้ะ
มาเบิ่งแม่พระเอกเฮ็ดน้ำกินไปแต่แซ่บคือหยังนี่แกงบางอีหุ่มเล่า แก้วมังอีหูเออเฮ็ดอ้วนรั่วอยู่
เบิ่งลูกแล้วถ่ายกินแล้วบุดา
ปรบมือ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 เอ
ใส่กับปูบ่ให้กับปูมาแต่ใส่
อืม
๊ะ
ใส่กับปูบ่
เดี๋ยวจะเพิ่งหยอเลยทีละ
จะไปเทศคือเนาะจะไปเทศคือ
ว้า
บ่ได้เร่งเด้
ผู้ถือถ้วยก็ถือจ่ออยู่ว่ากี่แล้วว่านี่ล่ะ
โอ้ย
แง่เขาเรื่อยแง่เขาเรื่อย
บ่ได้เร่งเด้แต่ว่าถือถ้วยแล้ว
เออว่าได้เล่นแต่ถูกถวยขาเย้
เออ เนี่ย
เออ
ปรบมือปรบมือปรบมือ
เออ
ปรบมือแล้ว
ปรบมือปรบมือปรบมือค่ะ
ปรบมือแล้วต้องได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
มันจะอยากที่นี่เอา
ใกล้แล้ว
ย่านถือศอกอยู่
ว่าแม่เชฟกระทะห่างเนี่ยนี่
ย่าน ย่านถือศอกอยู่
ว่า กลัวพ่อลูกอ่อน
ไปอยู่ใกล้ศอกหลาย
สุกพอดีมันจะเหม็น
เอาอลีดมาอีกผู้หนึงเนี่ย
แมน
บริกิต
นี่นี่ว่าบริพระเอกข้างมาหาร
ใส่สมแน่ใส่สมแน่ครับ
สวัสดีค่ะ
ลุกแล้วนะ
ใส่สมก่อนอย่าพึ่ง
ก็เลยสิปรุงว่าถือบาทนี่
เพราะว่า
เซฟเอกคนที่เปิดร้านอยู่ด้วยค่ะหลังหัน
เออ อืม
กลัวหลังหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันสุกก่อน
จังได๋สิเฮ็ดทันลูกค่ะ
แต่มัน
เออ
อยากกินอย่างมืออื่นสั่งไปก่อนมือนี้
อ่ะมาเดี๋ยวเตี่ย
เดี๋ยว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 
แมน
สั่งเที่ยววัด
ตลาดไปซื้อของมาเลย
สั่งเชียงวันกินเชียงคืน
เข้าใจเมื่อย
อืมมาอีหุ่มแกงหมักแกงผักอีหุ่มแกงหมักอีหุ่ม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยอ
แกงผักอีหุ่ม ปลาตอนนั้นน่ะแหม
เบิ่งแน่ผู้น้องถือสวยจ่อ
ปลาตอนอีหุ่ม
โอ้ยผู้ถือถ้วยก็ถือผู้คนก็คน
อยู่มันนอน
โอ้ยเมื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เดี๋ยว
อืมได้เรื่องแล้ว
ตบมือ
ปอเมอร์ปอเมอร์
เดี๋ยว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 
เออ
ใส่ผักก่อนใส่ผักหอมก่อน
ย่านอยู่ย่านอยู่ย่านอยู่ขึ้นเอ
นี่
ว้า
อ
นี่ที่เด็ดที่เด็ดเนี่
เอ อ
ย
นี่ ที่เด็ดมันต้องนี่
ปะโทนี่ล่ะคือของแท้เลยเสียบนี่บอกว่าต้องทิมแบบนี้
เดี๋ยวซิมึงใหม่ก่อนมันอันนี้บ่มันใส่
เอา
ค่ะ
ใส่บักขามน้ำมันหน่อยนี่ใส่น้ำอีกแล้วมันจะบ่สด
พูดสวยไหม
เติมน้ำสามเที่ยแล้วลูกก็ถือถ้วย
เบิ่งผู้แม่ก็นั่งรุ่นอยู่บ่ล่ะกลืนน้ำลายอึกๆอยู่บ่ล่ะ
แม่ก็นั่งรุ่นลูก
เอารอบนี้ได้เลยล่ะ
เป็นไรหัวอย่างเดียว
รอบนี้ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคบอโอเคบอเตรียมอยู่สี่รอบหารอบแล้ว
รอบนี้ได้เด้อว่าซั่น เนี่ยนี่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วรอบนี้
ใหม่เพียเทนอ่ะ
ก็ ก็เกรดเอตัวนี้
เออ
โอ้ย
เอ้
มันจะเฮีย
ยโอ้ย
พอจะมาเทศ
เดี๋ยวมันห่อนมันห่อนมันห่อนมัน
เนี่ยเหรอเนี่ยมันซ่อนจะผู้ถือถ้วยมันซ่อนจะผู้ถือถ้วย
ฮ้อนมันฮ้อน
ถือถ้วยแง่เขาอยู่ว่าสั่น
มันฮ้อน เออ
เอาตัวนี้คือบ่มีน้ำ
เอาหนามอยู่ตัวนี้มึง
ตัวนี้คือมีแต่ตอน
หน้ามัน
พาย้อนหานี่พ่อ
โอ้ยโยมมัน
อย่าเป้าเขาจะเรียนเนี่ย
มันสิได้เฮ็ดอีกอยู่
โอ้
ว่ามันต้องเมนูสุดท้าย
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นะ เสร็จแล้วเตรียมตัว
ใส่น้ำมันนี่แหน่
รับประกันความอร่อย
ข้าวรับประทาน
แม่ปีกินเขาไปจ้ะ
แม่กินแล้วก็ออกมา
กินแล้วก็ไปตรวจ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
อ้าแม่ย่างออกมาแต่ผุนแม่แม่ไทย